ก็คืองานแม่บ่เป็นงานผู้อื่นนะครับเป็นเป็นงานแม่ผู้มีอุปการะกับหมอลำใจเกินร้อยกับมาด้วยใจนะครับ ปกติแอนเพิ่นก็มีวงของเพิ่นนะครับ เป็นวงดนตรีแล้วก็รับงานทีวีงานช่วงนี้ก็มีงานรายการงานทีวีนะครับ ก็เลยแลนหน้าแลนหลังอยู่เอ่อรู้สึกว่าน่าสิพึ่งลงเครื่องหรือ นะครับน่าสิพึ่งลงเครื่องสามทุ่มแล้ว นะครับเมื่อวานนี้ผมก็ไปถ่ายรายการมืดมือนั่งเครื่องมาลงร้อยเอ็ดไปฮอดศรีสะเกษเมื่อคืนล่ำสอดแจงที่ศรีสะเกษแล้วก็มาต่อ
ค่ะ แม่นค่ะ
นะครับ สามสี่มือนี่เพิ่งได้นอนมือนี่ล่ะ
คนได้นอนค่ะ
เพิ่งได้นอนมือนี่นะครับ เอามาครับ โอเคเราไปเจอกันบนเวทีนะครับ พี่น้องผู้เบิ่งไลฟ์สดเดี๋ยวผมจะยังไลฟ์สดอยู่เรื่อยๆ
ค่ะ
สามารถกดลิงก์ที่ปักหมุดแล้วสั่งไปเรื่อยๆนะครับ
ใช่ค่ะ
ฟรีค่าจัดส่งทุกรายการสำหรับพี่น้องหนาเวทีเจอกันหนาเวทีครับ ผมขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ช่วยกันได้ไหม
พ่อใหญ่อาจไปถ่ายตรงนู้นสิ ซื้อแล้ว
แม่เมาแม่เมาตอนนี้
แม่เมา
แม่เมา
เพิ่นซื้อเมาติ
บอกคนมาเมา
ว่าเป็นเพิ่นซื้อเหมาบ่ได้แท้เพิ่นมาเหมา
สวัสดีครับ พาร์ทแม่ลงทุนถือมาเลยเดี๋ยวนี้ถือมาจากคุณ
บอนี่เมียแบก
โอ้
อย่างเขาลัก
มามามาลูกๆ
ไปก่อน
เอาเอาไม้เข้าไปด้วย
พี่บอกว่าไปปะ เราขอตัวก่อนนะจ๊ะ
ถ้ากันได้กระเป๋าเมื่อใส่
เสื่อนน้องบาสกับพี่วิทย์ไปเสื่อ
บังไฟอย่าบังไฟกันเด้อค่ะมันสิแหล่
คนลุมเยอะเลยมันเข้าไม่ได้หรอก เขาถ่ายหมดก่อนแล้วค่อยไปก็ได้
มาเลยหน่อย ไปแบบ น้ำออก
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวคอยของไปถ่ายหลังเวทีนะครับ
ไปแต่งตัวก่อนค่ะมันหอดเวลาทำการแสดงแล้ว ขอบคุณนะคะ
ถ่ายหลังเวทีเลย
จ้า เอาเป็นเดียวนะ อันเดียวหนึ่งไหม รักไม่พร้อมเฮา
ถ้าส่งวันนี้ก็ขอให้ได้วันนี้นะคะ ส่งพรุ่งนี้ก็ได้พรุ่งนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะเขียนชื่อตามบัตรประชาชนที่เบอร์โทรด้วยนะคะ
สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่ยังไม่ส่งฝา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะเพื่อที่จะส่งลุ้นทองคำมูลค่า ห้าพัน บาทจากด้านบนเวทีหมอลำใจเกินร้อยค่ะ
ฮะ แม่นบ่
ใจเกินร้อย
ไอเสียไปแล้วตอนนี้